สว,ส,สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับช่วงของ Star Behind ในวันนี้ค่ะกวางจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูเบื้องหลังการซ้อมละครเวทีสามคู่ชูทั้งนั้นนะคะเอาเป็นว่าไม hey ่รอช้าค่ะเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะไปาร้อมพี่พอมครับผมผมจี้นี่จี้หน้าไวครับผมอมพี่สอบผม บทของพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งเลยนั่งเลยอมมากควาชเราค่ะครับลาโอเคพี่เปนะเปฉลองอะไรพี่ไม่เห็นต้อฉลองอะไ ผมผมผมดื <S <S ่มยาพอแล้วอชนาที <t ú> <t ú พี่ไม่บอกผมนี่ว่าพี่แต่งงานกับพี่สุทิธรมอะ่ะสร้างครอบครัวอย่างมีความสุขแล้วอะฮะโธ่จี๊คือพี่กับสุนิธรรมอะ่ะไม่เคยมีความสุขกันเลยจริงหรอพี่ไม่มีความสุขกันเลย มันสุขเลยใช่ไหมพี่กับพี่สุริธาครับเขานั่งแก้พี่ใช่ไหมพี่โอ้ผมไม่น่าจะคิดไม่ทันนะพี่ผมขอโทษพี่ เอาเลยแล้วกันนะฮะเอาเลยจ้ะโอเคผมอยากมานานแล้วพี่พี่ก็อยากเหมือนกันจริงนะจริสปาเกตตี้ปลาเค็มอยู่ไหนพี่โคตรอยากเอาเลยฮะสปาเกตตี้ปลาเค็มของผมก็เริ่มเข้าที่เข้าทางค่ะหลังจากที่เราซ้อมกันมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะครับ่ะก็ค่อยๆปรับกันไปเรื่อยๆค้นหาจังหวะกันไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะมีมุกใหม่ๆเรื่อยๆเนาะค่ะใช่ ประมาณหกสิบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละค่ะพูดถึงละครเวทีเรื่องนี้หน่อยเป็นเรื่องอะไรยังไงค่ะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามีภรรยาค่ะทั้งสองคู่ค่ะซึ่งเรื่องราวเนี่ยจะเกิดภายในบ้านหลังหนึ่งก็คือจะเป็นความวุ่นวายของการเป็นชู้กันของแต่ละคู่แต่ละคู่ก็ จะเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วบ้างหรือไม่มก็ไปมีชู้บ้างเป็นชู้กับแฟนเพื่อนบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องราวความวุ่นวายที่มาเกิดขึ้นใน1คืนแล้วก็บ้านหลังเดียว้าาไนะาได เสียฟอกไปเลยครับก่อนจะกลับมาก็ดึกแล้วเนี่ยกับกี่โมงครับอ๋อคงสองชั่วโมงัะงั้นเริ่มเลยนะครับเฮ้ยทำไหอะแกพังไงยครับแกไม่ได้แกนี่แกอย่างนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้รอคนมาจอยอีกใช่ไหมครับเปล่าคือพี่คิดว่าเราจะกินอะไรเรี่องน้ำย่อยกันก่อนนะจ๊ะ ีเมียกูเด็กเบียช้างด้วยเหรอวะว่าทำไมต้องออกไปโยคะทุกอาทิตย์เลยเดี๋ยวพี่ไปดูช่างเป็นให้นะแกไปทำซ่างไปเร็วหนาอยนะป้าเร็วเมียมา,นา,มา,าเนาะโอ๊ยทไมพี่บอกแล้วไม่มีสิทธิ์อะไรเลยผมสาบานเลยนะพี่ว<ด>่าผมมาได้ยินเสียงคนคุยกันในนี้ฮะเมื่อกี้เลยพี่พี่แต่ผมได้ยินจริงๆเลยนะพี่เมื่อกี้ผมว่าโอ้พี่ พี่ก้าบอกแล้วไม่เชื่อแต่พี่สาบานได้เลยว่าพี่ได้ยินคนพูดกันเองจริงถ้าเจอวุการ์ไม่เห็นมีใครเลยมีแต่เราสองคนเนี่ยโอ้โหจะคงอย่างนั้นไม่ไม่กินอะไรไงละ่ะค <c oughs> ืนทั้งหาอะไรกินทั้ง <c oughs> ี่อะไรก็ไม่มีเวลา <c oughs> อย่างว่าวกันรกกประเดี๋ยงนะ คือด้านเก็ดจ้ <c oughs> จาใครเด็แต่พี่ยังกินไม่หมดเลย <c oughs> ไปต่อข้างบนก็ได้กะใครเด็ด <Hey. S 2> เป็นยังไงกันบ้างแล้วคะสำหรับเบื้องหลังการซ้อมละครเวทีในวันนี้นะคะเรียกได้ว,ว่าถูกถกใจแฟนคลับไปอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะวันนี้ช่วงของ Star Behind นั้นหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ